สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในการชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งสถานการณ์ในวันนั้นมันสร้างวีรบุรุษขึ้นมาคนหนึ่ง ท่ามกลางกระแสของความชื่นชม ในการเป็นพลเมืองดีของแท็กซี่คนหนึ่ง ที่รับม็อบรีเดมจากสถานที่ชุมนุม แล้วเกิดได้ยินเสียงการสนทนาว่า พวกเขาทั้งสองคือคนร้ายที่วางเพลิงเผาพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ เขารับรู้ถึงความรู้สึกของตัวเขาเองว่า เขามีความจงรักภักดีต่อสถาบัน ที่ปกป้องคุ้มเกล้าชาวไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ และเขาคงจะอยากให้เด็กทั้งสองได้มีโอกาสกลับตัวเมื่อเขาได้รับทราบความจริงต่างๆอีกทาง ซึ่งเขายังไม่รับทราบหรือตอนนี้เขายังไม่ยอมรับฟัง เขาจึงพาเด็กทั้งสองคนนั้นมามอบให้กับตำรวจ เขาไม่ได้ทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ หรือหาเงินเพียงอย่างเดียว เราทุกคนควรยกย่องคนดีที่กำลังหายากในสังคมไทยปัจจุบันนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราอย่าลืมว่า สิ่งที่เขาทำ มันเสี่ยงต่อชีวิตและครอบครัวของเขา เราไม่ทราบว่าม็อบอันธพาลเหล่านี้ จะมีเครือข่ายอย่างไรและเขาจะต้องตกเป็นเหยื่อตามล่าของคนกลุ่มนี้อย่างแน่นอน และตำรวจหรือพวกเรา จะให้อะไรเขาบ้างเพื่อตอบแทนความดีของเขานอกจากให้เงิน ตำรวจต้องปกป้องคนดีคนนี้ให้คนอื่นเห็นเป็นตัวอย่างว่า คนดีจะต้องได้รับการดูแลไม่ให้อยู่ในอันตราย ส่วนเรา คือต้องกระจายข่าวให้คนดีที่มีอีกมากได้รับรู้ว่า เราต้องไม่นิ่งเฉยกับสิ่งชั่วร้าย ที่กำลังทำลายความเป็นอยู่ของสังคมไทยของเราในขณะนี้ อย่าให้คำคมที่เรามักพูดกันเล่นๆว่า อย่าหาเหาใส่หัวเลย มาทำให้ความดีของแท็กซี่คนนี้ไม่มีความหมาย เพราะหากเขาต้องเดือดร้อนเพราะเขาเป็นพลเมืองดีที่นำคนร้ายที่ทำลายความรู้สึกของคนไทยที่จงรักภักดีต่อสถาบันมาส่งให้ตำรวจแล้ว ต่อไปจะไม่มีคนดีแบบนี้ให้เราได้เห็นอีก กลุ่มธรรมศาสตร์พิทักษ์ธรรม ชวนหาเงินรางวัลมอบให้กับแท็กซี่ ที่จับจัสตินเผารูปในหลวงส่งตำรวจ แท็กซี่คนนี้ตอนนี้ถูกพวกสามกีบรุมไล่ล่าไม่ปลอดภัยคงทำงานไม่ได้อีกพักใหญ่ ตัวผมเองได้โอนเงินไม่มากนักไปช่วยพี่เขาเหมือนกัน เพราะผมต้องการให้คนที่ทำความดีเป็นพลเมืองดีปกป้องสถาบันได้รับผลดีทำดีต้องได้ดี เดี๋ยวสักพักกลุ่มธรรมศาสตร์พิทักษ์ธรรม คงออกแถลงการยกย่องอาจจะไม่เอ่ยนามพี่แท็กซี่เพราะตอนนี้พวกนั้นกำลังไล่ล่าและหมายหัว พี่แท็กซี่คนนี้คงลำบากทำงานขับรถหากินไม่ได้อีกพักใหญ่ ทราบมาว่าเด็กสองคนกลางย่ามใจมาก เผาพระบรมฉายาลักษณ์เรียกแท็กซี่มาแล้วโทรรายงานสสพรรคก้าวไกล ตลอดเวลาที่นั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่เลยแวะด่านตำรวจส่งสัญญาณให้ตำรวจจับกุม นับว่ามีความกล้าหาญและเสียสละตัวเองสูงมาก น่ายกย่องเป็นอย่างยิ่ง แม้เวลานี้จะยกย่องออกหน้าออกตาไม่ได้ต้องนิรนามอยู่เพื่อความปลอดภัยของพี่เขาก็ตาม หากพวกเราต้องการที่จะช่วยเหลือเขาก็สามารถโอนเงินได้โดยติดตามได้ที่เพจของดอกเตอร์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม คนดีในสังคมไทยของเราก็ยังมี เราอย่าเพิ่งท้อใจและหมดกำลังใจกับสถานการณ์ทางการเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้ Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวซึ่งดีและไม่ดีสลับกันไปมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ